ดวงชะตารับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย สวรรค์เข้ามาลองใจ ระวังรวยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจ เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญ เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน สวรรค์ลองใจแก่ท่านแล้ว ดวงชะตาของท่านจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เด็ดเดี่ยวห้าวหาญในปีนี้ ปีนี้จะเจริญรุ่งเรืองด้วยความสุขสมหวังดังใจหมาย แต่ต้องเด็ดขาด จะมีการเลือก เลือกธุรกิจการงานการเงิน ตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน จะทำสิ่งใดก็จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งต่างๆที่บังเกิดเกิดความตั้งมั่น เกิดความรุ่งโรจน์ประสมเร็จ ขอทำนายว่าโชคชะตาของสายลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจสวรรค์กำลังลองใจท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน มุ่งตรงไปข้างหน้า การปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษา จะหนุนนำโชคชะตาทำให้ท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ม้าพยองเกิดขึ้นนะครับ ก็แปลว่าความฮึกเหิม ด้วยอำนาจบารมี ระวังอย่างเดียว ระวังรวยนะครับ เพราะว่าโชคชะตาของท่านถูกสวรรค์ลองใจมาเยอะแล้วนะครับ แต่การทดลองทำให้ท่านรวยนั้นก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะนะครับ ก็ลองรวยดูนะครับผม แต่ถ้าการเกิดความฮึกเหิมหรือหลงพยองเกินไปจะทำให้ชะตาชีวิตตกต่ำได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ดวงชะตาของท่านจะรู้สึกฮึกเหิม ด้วยอำนาจบารมีวาสนา มีดดาบล้อมรอบ ปิดกั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทำให้ท่านรู้สึกมองการไกลถึงอนาคต เปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดนะครับผม ปัญหาต่างๆเริ่มคิดมากนะครับ คิดมาก เพราะสิ่งต่างๆนั้นเกิดขึ้นกับข้าพเจ้านั้นเป็นไปได้อย่างไร ทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ทำไมถึงต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตา โชคชะตาของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงตัดสินใจอย่างเด็ดขาด ด้วยบุญกุศลวาสนา ท่านจะได้มีคนอายุน้อยกว่านำพาโชคลาภเงินทองบารมีวาสนามาให้แก่ท่าน ท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมาย ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ชะตาชีวิตช่วงชะตาเดือนมกรากุมภามีนาเมษา ท่านจะรู้สึกมีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมายในเมื่อสวรรค์มาลองใจท่านนะครับ อาจจะนำเงินทองนะครับ เงินล้านมาให้นะครับ ทองแก้วแหวนเงินทอง ทำให้ท่านรู้สึกประสบความสำเร็จ การจัดแจงการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมานะครับ ประสบความสำเร็จนะครับ สุขสมสมหวังดังใจหมาย การมองการไกลถึงอนาคตจะรู้สึกว่ามันยังไม่ถึงเวลา แต่จริงๆแล้วถ้าเพียงแค่ท่านก้าวเข้าไป ก้าวเข้าไปจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง ก้าวเข้าไปเข้าไปพูดคุยเจรจาต่อรองนะครับ ท่านจะได้ได้พบเจอ ได้มีการเปลี่ยนแปลง ได้มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดด เงินทองจะไหลมาเทมา เริ่มริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี ข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน การตัดสินใจอย่างจิตใจเด็ดเดี่ยว ห้าวหาญแน่วแน่ นะครับเอาจริงเอาจังกับทุกสิ่งทุกอย่างจะเกิดขึ้น นะครับด้วยดวงดวงบุญกุศลวาสนานะครับผมปัญหาต่างๆการจินตนาการภาพ ท่านจะได้ค้นพบได้เจอกับเรื่องราวต่างๆจะมีการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด นะครับจะได้เจอเพื่อนฝูง นะครับหรือคู่รักเร็วๆนี้นะครับมกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานะครับผมโชคชะตาตกตำแหน่งนะครับผมอุปสรรคเข้ามากีดขวางข้างหน้า ท่านควรที่จะต้องปรับปรุงแก้ไขในโชคชะตาและท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดเงินทองไหลมาเทมาจะมีคนนำข่าวดีมาบอกในสองเดือนนี้ นะครับนิสัยในโชคชะตาใจดีมีเสน่ห์เป็นคนคุยดีนะครับคบคนง่ายอารมณ์ดีเกิดขึ้นในโชคชะตาแต่เจ้าชู้ ชอบแต่งตัวแล้วก็รักสัตว์เป็นอย่างมาก นะครับคนในลักษณะนี้บ่งบอกในสองเดือนนี้นะครับท่านจะประสบความสำเร็จแต่ว่าจับเขาให้อยู่แล้วกัน นะครับโชคชะตาบุญกุศลวาสนาการจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างบ่งบอกได้เลยว่าโชคชะตาของคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างก้าวกระโดดการหาเงินเก่งมาก การใช้เงินเก่งมากนะครับชายใดได้ดวงชะตาแห่งนี้บ่งบอกได้เลยว่าจะมีชายซ้อนชาย นะครับถ้าชายใดได้โชคชะตาแบบนี้อาจจะมีคู่ครองเป็นหญิงแต่ว่าใจเป็นชายก็ได้ นะครับผมแต่ชายใดได้ดวงชะตาแบบนี้นะครับบ่งบอกถึงว่าโชคชะตาเจ้าชู้มาก นะครับ เปลี่ยนแปลงลักษณะดิ้นไปดิ้นมาได้ตลอดเพราะฉะนั้นนะครับเรามาทำนายหญิงบ้างนะครับหญิงได้ได้ดวงชะตาแบบนี้นะครับชายจะชอบแล้วก็เล่นด้วยเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าเป็นคนมีเสน่ห์มหาแรงเกิดขึ้นแก่ตัวท่านท่านจะสุขสมสมหวังดังใจหมายระวังเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับช่วงขา นะครับช่วงขาเราแวดระวังให้ดีนะครับตั้งแต่มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา นะครับแล้วกรกฎาสิงหากันยาตุลาเป็นยังไงเปิดไพ่ นะครับบ่งบอกถึงโชคชะตา นะครับผมจะมีการตัดสินใจทำให้ท่านเจ็บปวดรวดร้าวภายในใจมีความกังวลแต่จะแก้ไขเป็นไปได้ด้วยดีนะครับก็คือว่ามันมีเรื่องให้แก้มีมีเรื่องให้ปรับปรุงมีเรื่องให้ตัดสินใจ นะครับสิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับตัวท่านให้ท่านตัดสินใจกับเรื่องราวต่างๆนะครับเงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จเป็นเศรษฐีเงินล้าน นะครับโชคชะตาของท่านเป็นเศรษฐีเงินล้านนะครับท่านจะเป็นผู้ให้ในเดือนนี้ท้ายท้ายปีนะครับท่านจะเป็นผู้ให้ทำให้ท่านสุขสมสมหวังดังใจหมาย นะครับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดดพัฒนารุ่งโรจน์ นะครับผมจะมีใครบางคนนำพาโชคลาภเงินทองมาให้แล้วมุ่งตรงไปข้างหน้า จากการเด็ดเดี่ยวห้าวหาญในโชคชะตา นะครับเรามาดูดวงท้ายปีกันนะครับเปิดไพ่ย้ำดวงชะตา ดวงชะตามีโชคลาภเงินทองเข้ามา เรื่องราวต่างๆเข้ามาประเดประดัง โชคลาภความรวย เฮงปังประสบความสำเร็จ เรื่องราวต่างๆเกิดขึ้น ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งที่ดี รับทรัพย์โดยโชคสมหวังดังใจหมาย จะทำอะไรก็ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง อยู่ในเกณฑ์ชะตาที่ดี บารมีปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาท่านอยู่ อะไรบางอย่างท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีอำนาจบารมีวาสนาทำให้ท่านมีความสุข สุขสมสมหวังดังใจหมาย เรื่องราวต่างๆจะเข้ามาเหมือนกับแสงสว่างที่เปิดเมฆฟ้า เมฆหมอกที่มืดสนิท จะเหมือนเวกที่แหวกออก ทำให้ท่านรู้สึกความแช่มชื่น ขอทำนายว่าดวงชะตาท่านอีกไม่นานนี้จะเปิด จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง ดวงชะตาจะมีเพศตรงข้ามเข้ามาอุปถัมภ์ เข้ามาหนุนนำดวงชะตา ทำอะไรก็เฮงก็ปังก็ประสบความสำเร็จ ดวงชะตาท่านตกตำแหน่งมีการต่อสู้แข่งแย่งชิงดี เพราะว่าจะมีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงในครั้งใหญ่ โชคลาภในครั้งใหญ่เกิดขึ้นในโชคชะตานะครับ รับทรัพย์รวยเฮงเกิดขึ้นนะครับ อย่าตกใจกับปัญหาต่างๆ เพราะว่าโชคลาภจะเข้ามาแบบไม่ตั้งตัว สุขภาพร่างกายแข็งแรงจิตใจแจ่มใส ร่าเริง เบิกบาน ใครบางคนจะนำพาเงินทองมาให้แก่ท่าน ก็รับไว้อย่าปฏิเสธครับ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ มันเป็นของท่านมาตั้งแต่อดีตชาติ ความสุขความเจริญนะครับ ความเฮงความปังนะครับ เปิดไปตามดวงชะตา อย่าขัดอย่าฝืนนะครับ ใครบอกว่าดีอยู่ อย่าไปฝืนบอกว่าข้าพเจ้าย่ำแย่ อย่าพูดอย่างนั้น นะครับ เพราะฉะนั้นดวงชะตาท่านควรที่จะระแวดระวังกับคำพูด จะประสบความสำเร็จสมหวังดังใจหมาย ราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น ดวงชะตาตกตำแหน่งเป็นเศรษฐี มีโชคลาภมีเงินทองมีบุญกุศลวาสนา สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาสู่ตัวท่าน ท่านจะประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ท่านจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทอง โชคชะตาช่วงนี้ควรที่จะต้องระแวดระวังกับปัญหาต่างๆ สัตว์เลี้ยงของท่านจะนำพาอะไรบางอย่างเข้ามา แต่สิ่งดีๆเข้ามาด้วย ตามมาด้วยความประสบความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงไฟกำลังจะเปิดแสงสว่างในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องระแวดระวัง การเดินทางไกลเกิดขึ้นในโชคชะตา ท่านจะค้นพบอะไรบางอย่าง การจัดแจงอาชีพที่สอง อาชีพที่หนึ่งประสบความสำเร็จ อาชีพที่สองกำลังตามมา หนุนนำดวงชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดี ท่านจะได้พบกับเพื่อนเก่าในสมัยเด็ก ไม่ได้พบกันมาเนิ่นนาน แต่ในครั้งนี้กลับมีความสุขเป็นอย่างมาก การได้เจรจาต่อรองพูดคุย และเขาจะนำพาโชคลาภเงินทองวาสนามาให้แก่ท่าน ไม่ว่าจะเป็นการเอาเงินมาให้ ไม่ว่าจะเป็นการชวนไปทำธุรกิจ ติดต่อการค้า การงานการเงิน แต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ระแวดระวังกับเรื่องการเซ็นสัญญา การเซ็นค้ำสัญญาจะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นระแวดระวังอาจจะมีการ หักหลังหลอกลวง แต่ว่าไม่ใช่เพื่อนของท่านนะสิ ปัญหาต่างๆมันเกิดขึ้นกับคนรอบกาย ทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดรับทรัพย์รวยโชคสมหวังดังใจหมาย แสงสว่างบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน ตัวดวงชะตาของท่านมีการยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี อำนาจบารมีวาสนา ขอทำนายว่าท่านจะได้เป็นที่หนึ่ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาของท่าน สิ่งที่ท่านเคยสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ บุญกุศลนั้นจะกลับมาหนุนนำดวงชะตา ทำให้ท่านสมหวังดังใจหมาย จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีนะครับ ทำบุญถวายสังฆทาน ธรรมทาน วิหารทาน บุญกุศลจะหนุนนำดวงชะตาให้ท้ายปีท่านสมหวังดังใจหมาย สิ่งดีๆจะบังเกิดเศรษฐีใหม่กำลังจะเข้ามา เงินจะหล่นลงจากฟ้านะครับระแวดระวังให้ดี ความสุขความเจริญจะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทอง โชคลาภเงินทองวาสนากำลังจะเข้ามา สิ่งต่างๆเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงเฮงแสงทางโค้งนะครับ เงินไหลลงมาจากฟ้า ฟังดูแล้วอาจจะแปลกแต่บ่งบอกเลยว่าโชคชะตาแบบนี้ท่านควรรับเอาไว้ ความสุขสมหวังดังใจหมายประสบความสำเร็จ ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดี นะครับ ชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมกับใครบางคน ใครบางคนท่านต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมเป็นอย่างมากที่สุด ท่านอย่าใจอ่อน โชคชะตาของท่านต้องต่อสู้แข่งแย่งชิงดีและใช้เล่ห์เหลี่ยมอยู่อย่างเทาๆ จัดแจงตามแบบแผนประเพณีและความสุขสมหวังดังใจหมายจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ดวงชะตาแสงสว่างส่องมาที่ตัวท่านแล้ว ความสุขความเจริญความร่ำรวย เงินทองเริ่มจะประเดประดังเข้ามานะครับ ไหลมาเทมาสังเกตให้ดีมันมีสัญญาณ โชคลาภบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองรักษา หนุนนำดวงชะตา ความเฮงความรวยความปังประสมเร็จ อำนาจราชสีห์บังเกิดขึ้นกับตัวท่าน ทำอะไรก็ใหญ่กว่าเขาได้เปรียบกว่าเขา แต่ว่าต้องใช้สิ่งเหล่านี้ให้เป็น อย่าให้ไฮยีน่าตามไล่กัด เพราะว่าดวงชะตาท่านใหญ่ก็ต้องมีคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบาย นะครับ ตัวเล็กจะทำร้ายเขาก็ทำไม่ได้ พยายามเหยียบย่ำกลั่นแกล้งในโชคชะตา ท่านควรที่จะต้องหลีกหนีไปให้ไกล เพราะว่าอำนาจบารมีวาสนาท่านมี ไม่ใช่ไม่มี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินรถใหม่ป้ายแดง นะครับ โชคลาภเงินทองนะครับ มีบารมีวาสนาแล้วควรที่จะต้องจัดแจงสร้างบารมี ครับ ทำให้คนมีแต่คนรักไม่มีคนเกลียด ครับ ตามแต่คุณงามความดีจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงชะตาท่านจะเปิด ดวงชะตาของท่านมีเกณฑ์เดินทางนะครับพูดคุยเจรจารับทรัพย์เงินทองกลับเข้ามานะครับเข้ามาในบ้านทำให้บ้านครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใช้หนี้ใช้สินหมดหนี้หมดสินความสุขความเจริญจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านครับ บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็ม จะทำอะไรก็ประสบเร็จอุปสรรคข้างหน้ามีขวากหนาม ระแวดระวังกับทุกสิ่งทุกอย่าง จัดแจงให้ส่งผลอำนาจบารมีจะบังเกิด บุญกุศลวาสนาหนุนนำดวงชะตาท่านพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี ท่านจะได้เงินทองก้อนโตตั้งแต่ ครับ ที่ท่านรู้สึกว่าชะตาชีวิตกำลังจะเปลี่ยน บุญกุศลมีการจัดแจง และท่านจะได้ปราบศัตรูหมู่มาร นะครับดวงชะตาของท่านอาจจะเปลี่ยนพลิกผันอย่างกระทันหันจากหน้ามือเป็นหลังมือ ช่วงชะตาช่วงนี้อาจจะต้องระแวดระวังเป็นพิเศษ จัดแจงกับทุกสิ่งอย่างกล้าได้กล้าเสียกับสิ่งที่เข้ามา เรื่องไหนที่ไม่ตกข้องมีอันควรที่จะยุ่งเกี่ยวก็ไม่ต้องยุ่งนะครับผมบอกถึงโชคชะตาของท่านจะมีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู หนุนนำในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนาเข้ามา ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะต้องต่อสู้ด้วยความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญยืนหยัดต่อสู้ ปัญหาต่างๆมีเอาไว้ให้แก้ อย่าถดถอย ความเบื่อหน่ายกับทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นในโชคชะตาข้าพเจ้าต้องการ เปลี่ยนแปลงในโชคชะตา ข้าพเจ้าไม่ต้องการยุ่งเกี่ยวกับใคร ข้าพเจ้าควรที่จะต้องจัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่าง การยืนหยัดต่อสู้มีดปักเต็มตัวไปหมด ทำให้ท่านรู้สึกย่ำแย่ ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นด้วยบุญกุศลวาสนาเข้ามา ท่านอาจจะรู้สึกว่าตัวเองต้องการเข้าไปปฏิบัติธรรม อยากจะสร้างคุณงามความดีในช่วงในระยะในระยะเวลานี้นะครับในช่วงนี้นะครับในช่วงชะตาของท่าน ผมบอกถึงโชคชะตาว่ามันกำลังจะเสริมเต็มอิ่ม บุญกุศลวาสนาเข้ามาจัดเต็มถือว่าเป็นโชคชะตาที่ดีมาก ดวงชะตาตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาทำอะไรต้องรอบคอบอำนาจบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งต่างๆที่บังเกิดขึ้นกับโชคชะตาท่านด้วยบุญกุศลวาสนาตั้งแต่อดีตชาติ ทำบุญมามาก มีบารมีเยอะแยะมากมายแต่ว่าความเผลอเลอก็ยังเกิดขึ้น ไม่ว่าท่านจะทำอะไรทำเรื่องราวต่างๆก็เกิดปัญหาเขาเรียกว่าหักหลังขึ้นมากันได้ นะครับทำอะไรคิดได้ดีว่าคนคนนั้น จะอยู่กับท่านไปตลอดชีวิตหรือเปล่าใครล่ะที่อยู่กับท่านไปตลอดชีวิตดวงชะตาตกตำแหน่งอยู่กับครอบครัวไปตลอดชีวิต ร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองสิ่งดีๆจะบังเกิด นะครับดวงชะตาจะมาชั่วบู่ชั่วคราวจะไปรักจะไปหลงจะไปหมงมัวเมาจะทำให้ชีวิตตกต่ำ บอกได้เลยว่าอยากจะรวยต้องอดทนอดกลั้นสิ่งไหนที่เห็นแล้วมันแทบจะทนไม่ไหว มันสั่นละลิกละลิกแทบจะทนไม่ไหวข้าพเจ้าจะต้องการจะต้องจับแตะต้องงูข้างทางตัวนั้นมันจะต้องเป็นของข้าพเจ้า อดทนอดกลั้นเอาไว้ให้ดี ด้วยบุญกุศลวาสนาท่านอดกลั้นได้หรือเปล่านะครับจะมีของดีครูบาอาจารย์ติดตัวแล้วไม่ว่าจะเป็นพระเครื่องเครื่องรางต่างๆ ก็ต้องนะครับอยู่ในศีลธรรมไม่อยู่ในศีลธรรมท่านลองคิดดู เทวดาที่ไหนจะมาช่วย ไม่มีหรอกเทวดาเขาไม่ชอบคนผิดศีลทุศีลถ้ารวยก็ต้องรวยด้วยบุญเก่านะครับเองบุญหมดไม่ไกลเองก็ตกต่ำทันที เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ท่านจงทำคุณงามความดีเอาไว้ อยู่ในศีลธรรมมดตัวก็อย่าไปฆ่า นะครับข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์ข้อสองไม่ลักทรัพย์ข้อสามไม่มีกิ๊กข้อสี่ไม่พูดปดข้อห้าไม่ดื่มเหล้า ดวงชะตาท่านจะเปิดทันทีร่ำรวยด้วยทรัพย์สินทองแต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตามันเป็นไพ่เหมือนดาบสองคม นะครับผมท่านทำอะไรมันอาจจะเข้ามาสู่ตัวท่านก็บอกแล้วไงว่างูข้างทางอย่าเพิ่งรีบร้อนรวยครั้งนี้ต้องรวยให้รอบคอบ รวยดังสุขสมสมหวังดังใจหมาย ดวงชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่ง การตัดสินใจอย่างเด็ดขาดตุลาการเกิดขึ้น การที่ท่านทำอะไรตรงไปตรงมาท่านจะมีข่าวดีบังเกิด จะสุขสมสมหวังดังใจหมายจะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิดขึ้นกับตัวท่านดวงชะตาไม่นานก็รวย ปัญหาต่างๆมันมีดดาบเข้ามารุมเร้า ปกปิดซ่อนเร้น แก้ไขได้ยากมาก ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นในโชคชะตาอำนาจบารมีวาสนา สิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าข้างท่าน เพราะฉะนั้นช่วงชะตาในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรต้องรีบทำ รีบรวยรีบเฮงรีบปัง แต่ว่าต้องตัดสินใจให้รอบคอบตั้งจิตตั้งใจให้มั่น อำนาจบารมีวาสนาอยู่ที่ตัวท่านแล้ว เงินล้านวิ่งเข้ามาถามหาในโชคชะตาของตำแหน่งบริวารมีแต่คนย่ำแย่ รู้สึกว่าคนอื่นรู้สึกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ปัญหาต่างๆให้ท่านมีเอาไว้แก้ จัดแจงกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาหนุนนำโชคชะตา ท่านจะได้พบกับใครบางคนได้ค้นพบคบหาดูใจ และเขาคนนี้แหละจะนำพาโชคลาภอำนาจบารมีมาให้ เงินทองไหลมาเทมาแต่โชคชะตาของท่านเหมือนกับด้านซ้ายสามดาบด้านขวาสามดาบมุ่งตรงไปข้างหน้า ไม่มีสิทธิ์เลือก มันเหมือนโดนผู้ใหญ่นะครับกดดันหรือบีบบังคับก็ได้ เรื่องไม่ใช่เรื่องของเราเราก็ต้องไปทำงานให้เขา นะครับการที่แข่งแย่งชิงดีเอาหน้าเอาตา เราพยายามทำเต็มที่แล้วแต่ว่าท่านก็กลับไม่ได้ คำยินยอสรรเสริญนะครับท่านจะบอกว่าท่านไม่อยากได้ก็คงเป็นไปไม่ได้นะเพราะว่าเราทำงานเราก็ต้องการกำลังใจสำหรับใครบางคนในเมื่อเขาไม่ให้กำลังใจเราเราก็ไม่ทำในเที่ยวหน้า ดวงชะตาตกตำแหน่งมีการเปลี่ยนแปลงพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางด้านที่ดี การสับสนงงงวยจะเริ่มคลี่คลาย เริ่มจะมองเห็นอะไรบางอย่าง ท่านมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังมุ่งตรงไปข้างหน้าและอ้อมเอา อย่าทำอะไรตรงไปตรงมาเพราะว่าจิตใจของท่านเด็ดเดี่ยวอาหารเอาอะไรเป๊ะๆชอบอะไรเป๊ะๆไม่ชอบบิดพลิ้วไม่ชอบคดโกง ชอบอะไรตรงไปตรงมาด้วยบุญกุศลวาสนาท่านจะมีเงินทองมากมาย ปีนี้จะร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองเงินทองตกตำแหน่งนะครับเงินไหลมา เขาเรียกว่าทุ่งข้าวเหลืองอลามต้นไม้พิงอยู่ด้านหลังหัวใจพองโตห่านคู่เกิดขึ้นในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาการประดิษฐ์ประดอยตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินจะได้ริเริ่ม นะครับเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดีข่าวดีบังเกิด ชะตาพลิกผันเปลี่ยนแปลงไปทางที่ดีครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุข เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานมีแต่ข่าวดีนะครับชะตารวยเงินแสนเงินล้านเงินแสนจะเข้า นะครับเงินแสนจะค่อยๆทยอยเข้ามาอาจจะไม่ได้ก้อนใหญ่แต่ว่าเงินแสนมันก็ไม่น้อย ชะตาชีวิตของท่านเข้ามา ทำให้ท่านจิตใจเริ่มฮึกเหิมแข็งแกร่ง ปราบศัตรูหมู่มารให้พังพินาศใครก็มายุ่งเกี่ยวกับตัวท่านท่านอาจจะรู้สึกว่าข้าพเจ้าไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับใครทั้งนั้น แต่ความรู้สึกภายในใจลึกๆอาจจะรู้สึกน้อยใจ น้อยใจว่าสิ่งนั้นที่เราได้มามันน้อยเกินไป เงินก้อนนี้ที่ได้มามันน้อยเกินไปทำไมไม่เยอะกว่านี้นะ มันอาจจะรู้สึกแบบนี้เกิดขึ้นในโชคชะตา การจัดแจงตามแบบแผนประเพณีจัดแจงตามวัฏจักรฮวงจุ้ย นะครับซ้ายเสือขาวนะครับซ้ายมังกรขวาเสือขาวจัดแจงให้เกิดความมั่นคง และท่านจะร่ำรวยเป็นอย่างมากที่สุดเจริญรุ่งเรืองทันทีทันใดดวงชะตาถ้าตกตำแหน่งขอความช่วยเหลือใครไม่ได้เลย ให้ยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีด้วยตัวท่านเดียว ท่านจะทำอะไรท่านต้องกล้าได้กล้าเสียกล้าที่ตัดสินใจบางครั้งมันก็มีผิดพลาดบ้างต้องทำใจ